เรื่อง เรารู้กับรู้เราเนี่ย มันยากจริงนะ ตอนที่ยังเข้าใจไม่ได้มันยากมาก ตัวหลวงพ่อเองเนี่ยแม้กระทั่งว่าครูบาอาจารย์จี้แล้วจี้อีกว่ายังเป็นเรารู้อยู่แต่เข้าใจไม่ได้ พูดเท่าไหร่ท่านก็ว่าเราเป็นผู้รู้ทุกที เดี๋ยวนี้ก็มันแล้วทำยังไงให้รู้เราโอ้ย แล้วก็หลวงพ่อก็มาเจอนี่แหละไอ้ซึ่งรู้เราที่หลวงพ่อยกตัวอย่างนั่นแหละก็เลยรู้จักขึ้นมาว่า ที่หลวงพ่อพูดซ้ำใหม่เรื่องเข้าห้องว่างหรือว่ากำลังดูทีวีก็ได้เอาสมมติว่าอันนี้นี่เป็นเรื่องใหม่เนาะอย่างนี้ สมมติว่าทุกคนเนาะทุกคนก็เคยดูทีวีที่บ้านอยู่หรือว่าดูที่ไหนก็ตาม โยมลองดูนะว่าไอ้ทีวีเนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าของเราใช่ไหม แล้วก็นั่งเราเนี่ยเป็นผู้นั่งบนโซฟาเราก็นั่งดูทีวี ตรงเนี้ยมันมีทีวีกับตัวเราแล้ว เข้าใจได้ ทีนี้พอนั่งดูเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไม่รู้เราเนี่ยนะก็กลายเป็นว่ามีแต่เรานั่งดูทีวี ดูอยู่นั่นแหละแล้วหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักทั้งคิดทั้งนึกทั้งสนุกทั้งเฮฮาสนุกสนานมากเลยแต่ มันไปอินกับเรื่องราวในทีวีไง แต่ไม่รู้ตัวเองสักทีว่าตัวเองนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็มีความคิดมีความนึก มีความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแต่ไม่เห็นเรา ถ้าไม่เห็นเราก็เท่ากับไม่รู้เรา ทีนี้ดูความแตกต่างนะว่า ถ้าเราเป็นผู้ดูทีวี ก็จะมีทีวีเป็นผู้ถูกดูแล้วมีเราเป็นผู้ดู แต่ถ้ารู้เรา ตัวเราจะเป็นสิ่งถูกรู้ <laughs> แล้วก็มีธรรมชาติที่มารู้เราอีกทีหนึ่งว่า อ๋อเราเนี่ยเป็นผู้ดูทีวี แล้วระหว่างดูทีวีก็ในตัวเรานี่เนาะมีความรู้สึกเฮฮาสนุกสนานเมามันมากเลย เนี่ยตรงเนี้ยมันจึงเป็นความแตกต่างระหว่างเรา รู้หรือว่ารู้เรา ง่ายๆนะถ้าลองมองภาพตรงนี้ออกแล้วจะทำให้เข้าใจได้ แล้วก็ที่หลวงพ่อเคยยกตัวอย่างไงว่าเอายืนดูนาฬิกาที่มันแขวนอยู่บนผนังอะ ลูกตุ้มอะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ครูบาอาจารย์ท่านบอกเห็นไหมล่ะมันมีแต่ลูกตุ้มเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแต่ไม่มีผู้เห็น เห็นอยู่แต่ไม่มีผู้เห็น หลวงพ่อก็งงดีไม่มีผู้เห็นได้ไงก็เมื่อเราเป็นคนยืนเห็นอยู่เนี่ย แต่เมื่อได้พิจารณาดูดีๆปรากฏว่าอ้าว นาฬิกามันก็เป็นสิ่งถูกดู ตัวเราเป็นผู้ดู แล้วอยู่ๆมันเกิดเห็นตัวเราขึ้นมาว่าเราเนี่ยเป็นผู้ดู ก็เลยรู้จักไอ้ธรรมชาติที่มันดูเราอยู่ว่า ไอ้ธรรมชาติที่ดูเรามันไม่มีตัว แต่ตัวเราเป็นสิ่ง ไอ้ตัวเราที่เป็นผู้ยืนดูอ่ะ มันกลายเป็นสิ่งถูกดูไปแล้ว ถูกดูโดย ธรรมชาติที่ไม่มีตัว
ที่หลวงพ่ออธิบาย แล้วมันก็มองเห็นว่า สิ่งที่รู้ว่ามันเป็น คือถ้าเราอธิบายออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเรารู้แต่ เพื่อที่จะให้คนอื่นได้รับรู้แต่ในความเป็นจริงอะในชีวิตที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอะค่ะ เราพอจะมองเห็นแต่ว่าบางทีอาจจะยังแยกออกได้ไม่ชัดว่าเป็นเราหรือว่า เป็นเรารู้หรือรู้เราแต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเห็นภาพได้มากขึ้นนะคะ
โอเคโยมเริ่มชัดขึ้นแล้วล่ะเริ่มเข้าใจละ ทีนี้มันมี อีกอันหนึ่งเนาะ ไอ้ยืนหน้ากระจกอ่ะกระจกบานใหญ่ๆเนาะ ลองพิจารณาดูนะ เวลาตัวเราเนี่ยไปยืนหน้ากระจกเนาะ แล้วมันก็จะเห็น ในกระจกเนี่ยก็จะเห็นตัวเราอยู่ในกระจก แต่ทีนี้ ที่หลวงพ่อพูดนี่คือต้องการสื่ออะไรต้องการสื่อว่า เวลาเราไปยืนหน้ากระจกเนี่ย มันมีกระจกใช่ไหม แล้วก็มีตัวเราที่อยู่นอกกระจก แล้วก็พอดูไปดูมาปั๊บเนี่ยมันก็จะเห็น เงาตัวเองอยู่ในกระจกและขณะเดียวกันเนี่ยมันเห็นไอ้ตัวเองเนี่ยที่เป็นมีเนื้อมีหนังเนี่ยอยู่นอกอยู่หน้ากระจก ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เข้าใจได้ว่า มีธรรมชาติที่มารู้เราที่อยู่หน้ากระจก มีธรรมชาติอันหนึ่งรู้แจ้งเลยว่าเราเนี่ยยืนอยู่หน้ากระจกเราเนี่ยเป็นผู้ดูกระจกอยู่ เนี่ยแล้วตัวเราเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งถูกรู้ขึ้นมาทันที แค่นี้ก็จะพอที่จะทำให้เข้าใจได้ว่า ไอ้ธรรมชาติที่รู้ตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา แต่มันเป็นความไม่ปรากฏตัวตนเป็นความไม่ปรากฏอะไรเลยนะแต่มันมีอยู่ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นทางลัดมากเลยที่จะปฏิบัติให้สู่ความพ้นทุกข์ได้ เพราะเหตุว่าอะไร เหตุว่าตัวเราเนี่ยคือตัวทุกข์นะตัวเราเนี่ยที่เป็น รูปที่ประกอบด้วยขันธ์ห้าเนี่ยนั่นคือตัวทุกข์ ที่เรียกว่าตัวทุกข์เพราะว่ามันมีความเสื่อมคือ ตัวเราตัวเนี้ยมันเกิดมาแล้วมันจะต้องเสื่อมแก่เจ็บตายไปใช่ไหม มันเป็นตัวทุกข์ที่มันทนได้ยากมันจะต้องแก่เจ็บตายไป แต่ธรรมชาติที่รู้ตัวเราเนี่ย มันก็พ้นไปจากตัวเรา มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏตัว มันจึงไม่มีทุกข์ มันจึงไม่มีสุขมันไม่มีอะไรหมดเลยมันเป็นเหมือนกับความว่างอ่ะคล้ายๆเป็นความว่าง ว่างจากความมีตัวมีตน มันเพียงมีอยู่ว่ามีอยู่แต่ไม่ปรากฏตัว เพราะนั้นธรรมชาติอันนี้เป็นธรรมชาติที่พ้นทุกข์ เป็นธรรมชาติที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ถ้าเข้าใจตรงนี้มันก็จะรู้ครับว่ามันแยกเป็นแล้วนี่ว่าอ๋ออะไรคือตัวทุกข์อะไรคือตัวไม่ทุกข์ แล้วก็เพียงแต่ว่าเพียงการปฏิบัติก็คือเนี่ยให้รู้ตัวเรามากๆรู้บ่อยๆรู้มากๆจนกระทั่งรู้แจ้งขึ้นมา รู้แจ้งรู้ทั้งรู้แจ้งอ่ะก็มันจะพ้นมาจากทุกข์โดยเด็ดขาดอ่ะเหมือนกับว่า มันพ้นเลยอ่ะมันไม่เข้ามาเป็นทุกข์ไม่เข้ามายึดให้เป็นทุกข์อีก รู้แจ้งรู้แจ้ง ก็แค่นี้จริงๆอ่ะมันก็ การปฏิบัติก็คือเนี่ยให้รู้เรียกรวมความก็คือให้รู้ตัวเราอ่ะ รู้ตัวเราทั้งตัวรู้ตัวเราในภาพรวมก็ได้ ก็พ้นทุกข์ไปเลยแค่นี้ และตรงนี้จะชี้ให้เห็นว่าการพ้นทุกข์มันไม่ใช่ตัวเราพ้นทุกข์ แต่มันพ้นทุกข์ได้เพราะมีธรรมชาติ สิ่งหนึ่งที่มันพ้นทุกข์ด้วยตัวมันเองอ่ะ พ้นทุกข์ด้วยสภาพของมันเอง ไม่ใช่เราพ้นทุกข์ นี่นะตรงนี้ก็ลองดูถ้าเข้าใจก็ไปเล่นๆไปเพื่อให้เกิดการรู้แจ้ง ต่อตัวเอง ที่เขาเรียกว่ารู้ตัวแหละ <laughs> รู้ตัวก็พ้นทุกข์
คือพระอาจารย์คะอย่างสมมติว่า เราอาจจะเคย อยู่ใน พอจะเห็นเค้าโครงของการรู้เราแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะมี สัญญาเข้าไปจำไหมคะพระอาจารย์ คือจำกับสภาวะตรงนั้นเพราะว่าบางครั้งมันเหมือนกับว่า ตัวสัญญามันสร้างตัวเรารู้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งที่ไปซ้อนว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าอันนั้นรู้เราอยู่นะแต่ว่ามันเหมือนกับมันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ มันเป็นไปได้ไหมคะพระอาจารย์
ลองพิจารณาดูนะว่าไอ้ตัวสัญญาเนี่ยมันอยู่ซีกไหน มันอยู่ซีกในตัวเราหรือเปล่า หมายถึงว่าเพราะเรารู้จักตัวเราอยู่แล้วใช่ไหมโดยพื้นฐานเนี่ยว่าตัวเราคือตัวนี้แหละ แล้วก็ไอ้สัญญาเนี่ยมันเกิดขึ้นในตัวเราหรือเปล่าถ้ามันเกิดขึ้นในตัวเรามันก็ไม่ใช่ธาตุรู้ เพราะว่าธาตุรู้เนี่ยมันเหมือนกับ มันอยู่อีกสิ่งหนึ่งซึ่ง มันก็ว่ามันรู้เราเลยอะว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรกำลังพูดกำลังคิดหรือกำลังเดินกำลังนั่งอะไรแล้วแต่เนาะมันรู้เราทั้งตัว แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ต้องอาศัยสัญญาคือมันรู้แบบ มันรู้ไปเลย ที่ฟังโยมมันคล้ายๆกับว่าไอ้เรื่องสัญญาเนี่ยมันมาอยู่ในซีกตัวเรา เหมือนกับว่าไอ้ตัวเราอาจจะสร้างสัญญาขึ้นมาอะไรสักอย่างแล้วก็เพื่อที่จะให้รู้เราอะไรเนี่ย อันเนี้ยมันก็ยังอยู่ฝ่ายยังอยู่ฟากตัวเราอยู่
ใช
หลายๆคนเนี่ยพอคุยเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยมักจะเอาตัวเราเนี่ยดิ้นรนมากเลยดิ้นรนจะแสวงหาเพื่อที่จะให้พบไอ้ตัวรู้ให้ได้เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องตัวรู้ให้ได้
่
เราบอกอันนั้นไม่ใช่เพราะว่ามันกำลังเอาตัวเราที่จะไปรู้ไอ้ตัวที่รู้ตัวเรา เพราะนั้นให้กลับมาเริ่มใหม่ก็คือเลิกพฤติกรรมอย่างนั้นเสีย ก็ให้มา หลวงพ่อก็บอกว่าถ้าสิ่งไหนที่เคยเป็นแล้วเนี่ยก็ให้ทำซ้ำๆเช่นเข้าห้องเข้ามาในห้อง เนี่ยพอเข้ามาในห้องเห็นไหมมันไม่ต้องใช้หัวคิดเลยมันรู้เราเลย ว่าเราอยู่ในนี้แล้ว แล้วก็พอเดินออกจากห้องมันก็รู้ตัวเราว่า เราออกจากห้องแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะเห็นชัดเจนเลยว่าการรู้ตัวเราเนี่ยคือต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ทำซ้ำๆทำซ้ำพอได้ตรงนี้เริ่มชำนาญแล้วต้องขยายไปทดลองกับอย่างอื่นบ้างเช่นการฟังการอะไรก็แล้วแต่ที่ให้มันให้ตัวเราเป็นสิ่งถูกรู้ไปอ่ะ หรือว่าไปนั่ง อย่างเราไปอยู่ในที่ชุมชนหลวงพ่อบางทีนึกถึงอย่างนี้เนาะอย่างช่วงนี้เขามีการมีม็อบเนาะ มีม็อบคนสูงเยอะๆเนี่ยลองเข้าไปอยู่ในดงม็อบดูสิมันก็รู้ตัวเราไม่ยากเลย เพราะตัวเราก็คือเป็น สิ่งหนึ่งที่รวมอยู่กับหลายๆสิ่งอ่ะ แล้วมันจะรู้จักตัวเราเป็นอย่างดีแล้วว่าไอ้ตัวเราก็คือเนี่ยคนที่ไปอยู่ในกลางม็อบอ่ะ แล้วมันก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่อยู่นอกตัวเราก็อันนี้ไม่ใช่เราแล้วตัวเราก็เป็นสิ่งถูกรู้ แต่ธรรมชาติที่รู้ตัวเราเนี่ยมันเหนือตัวเราขึ้นไป เนี่ยไปทดลองอย่างเนี้ยอย่าใช้หัวคิดนะถ้าใช้หัวคิดนี่มันกลายเป็นเราคิดหมดเลยเราคิดเราค้นซึ่งมืดหมดเลยตรงนี้มองไม่เห็น แต่ต้องไปลงในสนามจริงแล้วก็ มองไปที่คนอื่นก่อนก็ได้ถ้าไม่ชำนาญเนาะมองไปที่ สิ่งที่อยู่นอกตัวเราก่อนเดี๋ยวก็นึกได้ขึ้นมาว่า ไอ้ตัวเรามันอยู่ด้านนี้ สิ่งที่อยู่นอกตัวเรามันอยู่ด้านโน้นตัวเราอยู่ด้านนี้เห็นไหมมันจะกลับมาทางที่มารู้ที่ตัวเราและจะเข้าใจเองว่า อ๋อไอ้รู้ตัวเราเนี่ยมันคือแบบนี้ จะเข้าใจ ลองไปทำนะที่หลวงพ่อแค่ยกตัวอย่างแบบนี้
กราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
มีเอายกตัวอย่างสิ่งใกล้ตัวบ้างนะสิ่งที่อยู่ที่ตัวนี่แหละ นี่ก็หลวงพ่อก็เลยทดลองมาเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงก็คือเอาสมมติว่า เรามีเท้าสองมี ขาขวาขาซ้ายเนาะมีสองข้าง ลองรู้ไปดูซิว่ารู้คือรู้ว่าอ๋อขาขวา แล้วก็รู้ ขาซ้ายเห็นไหมมันมีสองขาเนาะขาซ้ายกับขวา แล้วก็ระหว่างขาเนี่ยมันก็มีช่องว่างนะมีช่องว่าง ตรงเนี้ยมันมีผู้รู้ไปแล้วนะเนี่ยมีผู้รู้รู้ว่ามีขาสองข้าง แต่ตอนนี้มันยังมีผู้รู้อยู่ผู้รู้เนี่ยยังรู้สึกว่ามันเป็นเรารู้ เรารู้ว่าขามีสองข้าง ทีนี้ถ้ารู้เราเนี่ย รู้เราเนี่ยก็หมายความว่าให้กลับมา รู้ผู้รู้เนี่ย นึกภาพออกไหมเอาทวนใหม่นะมีขาขวา มีขาซ้าย อันเนี้ยขาสองขาเนี่ยก็เป็นสิ่งถูกรู้ แต่ลึกๆเนี่ยโยมดูนะมันจะมีเราเป็นผู้รู้อยู่ มีเราเป็นผู้รู้ แต่ถ้าหลุดพ้นในปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องรู้เรา ทีเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะแนะนำยังไงอ่ะเพราะว่าถ้าเรา ไม่รู้ว่าเราเป็นผู้รู้เนี่ย มันก็รู้เราไม่ได้ ทีนี้มันก็ต้องอ่านใจให้ออกว่าอ๋อยังมีเราเป็นผู้รู้เป็นผู้รู้เรื่องขาอยู่ ทีนี้เมื่อรู้ว่ามีเราเป็นผู้รู้เนี่ยก็ให้มารู้เราอีกทีหนึ่ง ตรงนี้มันอาจจะถ้าไม่ชำนาญเนี่ยมันก็ยากอะเนาะเพราะมันเอาตัวเราไปคิดไปค้นไปทำสารพัดอ่ะ แต่ถ้ารู้เป็นแล้วมัน นิดเดียวเลยอ่ะพอรู้ตัวเราว่าเราเป็นผู้รู้แค่นี้มันก็หลุดพ้นจากผู้รู้ไปเลย พ้นจากผู้รู้ไปเลยก็คือ พ้นไปเลยอ่ะพ้นไปโลกุตตระไปเลยเพราะว่าผู้รู้ที่เป็นเราเนี่ยมันก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน อันนี้สิ่งที่อยู่ในตัวนี่มันยากหน่อยแต่ว่าถ้าอยู่นอกตัวที่หลวงพ่อยกตัวอย่างมันไม่ค่อยยาก เอาเปรียบเทียบกับความที่มันไม่ยากเกินไปนะหลวงพ่อเคยคุยกับแม่ชีอยู่คนหนึ่ง ตอนแรกแกก็ไม่เข้าใจ แกก็บอกว่าแกเห็นหน้าคนนี้แล้วแก ก็ไม่ชอบเลยอ่ะแกไม่ชอบ เราบอกว่าเอางี้ลองดูที่ตัวอย่างว่า เวลาแม่ชีไปเห็น คนคนนั้นอ่ะคนที่เดินผ่านมาใกล้อ่ะ เห็นไหมมันจะแยกได้เป็นก็คืออะไรคนคนนั้นก็เป็นสิ่งถูกเราเห็นใช่ไหม ทีนี้พอคนนั้นเป็นถูกเราเห็นแล้วเนี่ยเราเห็นตัวเราได้ไหมล่ะที่เป็นผู้เห็นเขาอะ ตอนแรกแกก็งงมากแกเห็นตัวเองไม่ได้เลย แต่แกเห็นคนอื่นนะง่ายมากเลยพอเห็นคนอื่นปั๊บรู้เลยว่าไอ้คนนั้นมาอีกแล้ว ทำให้เราไม่พอใจทำให้เราโกรธ ทีนี้หลวงพ่อก็บอกว่าอ้าวก็รู้ตัวเราสิตัวเราผู้เห็นเขาอะ ตัวเราผู้โกรธเขาอะคนไหนอะตัวเราอะ พอหลวงพ่อพูดซ้ำๆบ่อยๆแกก็เริ่มเห็นว่าอ๋อไอ้ตัวเราก็คือไอ้คนที่ยืนดูเขาอะ พอแกพูดแค่นี้ปั๊บเหมือนกับว่ามันเกิดความสว่างใจเนาะคือรู้ชัดขึ้นมาอ๋อรู้ตัวเราคือรู้แบบนี้ แล้วก็แกก็เริ่มเข้าใจ พอมาวันหลังแกลืมอีกแล้วรู้ตัวไม่เป็นอีกแล้ว หลวงพ่อก็ยกตัวอย่างเก่านั่นแหละบอกว่าเอ้าเห็นไหมล่ะ คนนั้นมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็น ใครเห็นนะก็บอกหนูเห็น เราก็บอกรู้ตัวหนูนั่นแหละ แกก็เริ่มง่ายขึ้นชำนาญขึ้นแล้วพอมาตอนหลังแกก็ฝึกบ่อยๆเนาะ จนกระทั่งรู้สึกว่าแก มันชำนาญแล้วรู้ในการรู้ตัวเองเนี่ย พอชำนาญเสร็จหลวงพ่อก็ขยายบอกว่าลองใช้อุบายอย่างอื่นบ้างเพื่อที่จะรู้ตัวเอง แกก็เริ่มทำเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายตอนนี้แกก็ง่ายขึ้นไปเยอะแล้ว เพราะนั้นมันยากตอนแรกแค่นั้นเองอ่ะ ทีนี้ที่หลวงพ่อยกตัวอย่างแบบนี้โยมพอเห็นแล้วยังว่าไอ้คำว่าตัวเองตัวเองคือตัวไหนอะ ตัวเองก็คือตัวไปรู้คนอื่น ตัวเองคือคนไหนตัวเองที่กำลังพูด กำลังคิดกำลังฟังหรือกำลังเห็นหรือกำลัง โศกเศร้าเสียใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ในตัวเองหมด ก็กลับมารู้ตัวเองที่ว่ารู้เรา ถ้ารู้เราในขณะปัจจุบันใดนั่นนะคราวนั้นแหละก็คือพ้นทุกข์ แต่หมายความว่าต้องรู้ด้วยปัญญาจริงๆนะไม่สงสัยอะไรนะ มันจะพ้นทุกข์ได้ พ้นทุกข์จริงๆพ้นทุกข์แบบโหไม่มีทุกข์ให้เป็นเลยอะ ถ้ารู้ตัวเราถูกต้องนะ หรืออ้าวหลวงพ่อพูดแล้วคนอื่นที่ฟังในห้องนอนถ้าคนไหนพอเข้าใจก็ลองพูด เพื่อ ส่งต่อให้เหมือนกับพูดให้คนอื่นฟังจะได้เข้าใจเป็นทอดเป็นทอดเนี่ย
สำหรับตัวแม่ชีนะคะมัน <laughs> ไม่ได้ตั้งค่ากับอะไรเลย มันแค่รู้ว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ตอน ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่อะไรเราก็ทำไป ตามเหตุปัจจัยที่เราใช้ชีวิตไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่เราอยู่เราก็ รู้ตัวเรานั่นแหละค่ะ คือเราต้องมารู้ตัวค่ะทำอะไรคือ ถ้าเราไม่รู้ตัวเราเราก็จะไปรู้สิ่งภายนอก มันพอไปรู้สิ่งภายนอกเนี่ยคือมันไม่ใช่รู้ตัวเราแล้วตรงนี้ค่ะ ก็จะนำความทุกข์มาสู่ใจเรานะคะแต่ถ้าเราฝึกแบบนี้ค่ะฝึกกลับมารู้อยู่ ที่ตัวเองแต่เราก็ไม่ต้องไปหาค่าอะไรอะค่ะ แค่เรารู้กับมัน สิ่งที่มันรู้เพราะว่า มันรู้โดยธรรมชาติ ที่มันมีอยู่แล้วแต่ว่า ตรงนี้เราก็ต้องฝึกนะคะเราก็ต้องฝึกกับมันมาก่อนการที่ จะมาถึงจุดนี้ได้แม่ชีก็ต้องผ่านการฝึกมาก่อนเพราะว่า ตั้งแต่เล็กจนโตมา <laughs> เราก็โดนปลูกฝังของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางโลกก็สอนไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ให้ไปรู้สิ่งภายนอกให้ไปรู้กับบุคคลภายนอกเนี่ยค่ะแล้วก็ยึดสิ่งพวกนั้นมารกรุงรังไปซะหมด แต่สุดท้ายเมื่อเราเข้ามาปฏิบัติธรรมอ่ะเราต้องสละสิ่งที่เขาเคยให้เราอ่ะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์ทางโลกให้เรากับสิ่งที่พ่อแม่ หรือว่าใครก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เคยให้เรามาอย่างเงี้ย เรากลับต้องสละสิ่งพวกนั้นอ่ะ แยกออกไปจากจิตใจของเราอะค่ะ เราไม่เอาสิ่งนั้น มากองอยู่ในจิตใจของเรา แต่เราอยู่กับสิ่งพวกนั้นอย่างที่เราเข้าใจเขา เราเข้าใจธรรมชาติของสิ่งนั้นๆเข้าใจธรรมชาติของเราเองเนี่ยค่ะแล้วเราก็ อยู่กับมันได้เนี่ยค่ะคือเนี่ยค่ะก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็อยู่แบบนี้ค่ะ เองไปทานอาหารก็ทานไปเนี่ยทำอะไรก็ทำไปเนี่ยค่ะ ก็เป็นปกติค่ะสาธุนะคะมาแชร์ประสบการณ์
เมื่อวานที่ฟังพระอาจารย์นะครับก็เริ่ม ก็ใช้การ รู้สึกอยู่ที่ลมอะครับลมที่ ปลายจมูกครับแล้วก็รู้สึกไป ทั่วๆตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าอะครับก็รู้สึกว่า รู้สึกมันเหมือนกับเริ่ม เกือบจะมีปิติครับ ครับก็พยายาม รู้สึกอยู่อย่างนั้นนะตลอดเกือบทั้งวันนะครับผม ก็มีหลงบ้างรู้บ้างอย่างเงี้ยฮะสลับกันไปอะครับ ครับขอบพระคุณครับ
ขยายความเรื่องการรู้ลมนิดหนึ่งเนาะว่าคือลมเนี่ยก็เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วอะเนาะเหมือนกับว่า เราจะรู้หรือไม่รู้แต่ลมเขาก็เคลื่อนเข้าเคลื่อนออกอันนี้ลมหายใจอะนะ มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วอะเนาะ แต่พูดถึงการรู้เนี่ยขยายความนิดหนึ่งว่า วิธีรู้หรือการรู้เนี่ยรู้ยังไงขยายความนิดหนึ่ง
รู้ลมใช่ไหมครับรู้ อยู่ที่ปลายจมูกอะครับก็รู้แบบสบายๆรู้ความนานนะครับ รู้ตอนนี้ผมรู้ความยาวอยู่อะครับ รู้ความยาวรู้อยู่ที่จุด ที่ลมอะฮะแล้วก็แผ่ขยายไปทั่วๆในขณะเดียวผมก็แผ่ขยายไปรู้ไปทั่วกายด้วยครับผม มันก็จะสลับไปสลับมาครับ
ลองสังเกตนะว่าการรู้เนี่ย มัน รู้ด้วยเพราะ เราเป็นผู้ตั้งใจรู้ เจตนารู้หรือว่ามันรู้ของมันเอง ตรงนี้ เป็น
มันสลับมันมีทั้งเจตนารู้แล้วก็ รู้ด้วยตัวของมันเองอะครับอาจารย์
อ๋อคือรู้ได้เนาะบางทีเหมือนกับว่าถ้าเจตนาก็รู้ได้ว่ามีเจตนามีจงใจ แล้วก็ที่มันรู้เองก็ จะเห็นความแตกต่างระหว่างเจตนา กับการรู้เองเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนใช่ไหม
เห็นพอเห็นได้ครับพระอาจารย์
ทีเนี้ยตัวเจตนาเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่ามีตัวเรานะมีเราเป็นผู้ตั้งใจรู้ผู้เจตนารู้ ซึ่งมันจะหนัก มันยังมีน้ำหนักเพราะว่าเป็นการคือมีเราเป็นผู้ตั้งรู้คือ ตั้งใจจะรู้อันนี้ถ้าเราทำนานๆเนี่ยมันจะหนักและก็จะเหนื่อย แต่ถ้ารู้โดยไม่เจตนา อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้อย่างคือรู้เพราะมีสติ ไปรู้ลม เพราะงั้นตรงนี้ก็แยกที่หลวงพ่อพูดอย่างนี้ก็เพื่อต้องการสื่อให้เห็นว่าการเจตนาเนี่ยมันยังเป็นทุกข์ผู้เจตนาเนี่ยเป็นทุกข์เอง แต่ถ้ามันรู้เองเนี่ยมันจะเบาหวิวไร้เจตนานะ อันนั้นนะคือเป็นการรู้จริงรู้เองจริงๆเลยรู้ด้วย ไม่ใช่เรารู้แต่ถ้าเจตนาเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นตัวเราเราเป็นผู้กำหนดรู้ ตรงนี้เนาะเพราะนั้น ลมเนี่ยเป็นแค่อุปกรณ์อย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดการรู้ แต่การรู้ถ้ารู้ถูกต้องอันนี้หมายถึงกรณีรู้ถูกต้องอย่างเป็นธรรมชาติแบบ 100% ก็คือต้องไม่มีเจตนา แต่ถ้ารู้ที่ยังรู้ไม่ถูกต้องก็คือยังจงใจยังเจตนา แต่ก็ไม่ใช่ว่า พอหลวงพ่อพูดอย่างนี้เสร็จไม่กล้าเจตนาไม่กล้าทำก็ให้ทำเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่ารู้จักแล้วว่าอ๋อ แบบนี้เรียกว่าเป็นเจตนา ไอ้แบบนู้นไม่เจตนา แล้วก็ต่อไปก็จะพัฒนาถึงขั้นที่ว่ามีอีกรู้หนึ่ง ที่มันอยู่เหนือ คือ อยู่เหนือการเจตนาหมายความว่าพอเจตนา ก็มีธรรมชาติรู้มันรู้ว่าอ๋อเราเจตนา ใช่ไหมแล้วพอไม่เจตนาก็จะมีธรรมชาติรู้หนึ่งก็รู้ว่าไม่เจตนา ไอ้รู้เนี่ยที่เป็นรู้ปัจจุบันเนี่ยว่า เจตนาก็รู้ไม่เจตนาก็รู้รู้นั้นแหละเป็นรู้ที่พ้นไปจากความปรุงแต่งทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นรู้ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เรียกว่ารู้อย่างพุทธะ เนี่ยถ้าเข้าใจตรงนี้นะต่อไปก็จะเข้าใจเรื่องความพ้นทุกข์ได้เลยว่า พ้นทุกข์เนี่ยคือต้องรู้อย่างพุทธะคือ รู้ที่รู้ตัวเราว่าเราเจตนาแล้วก็รู้ถึงสิ่งที่เกิดเองโดยไม่เจตนา ไม่รู้พอเข้าใจที่หลวงพ่อคุยแบบนี้ไหม
ครับพอเข้าใจครับหลวงพ่อครับ เมื่อวานตอนที่ฟังหลวงพ่อแล้วตอนที่มันเริ่มเข้าใจอะครับ มันตื้นตันนะครับ มันมีปิติอะครับ คือถ้ารู้จากเจตนาที่หลวงพ่อบอกครับมันจะหนักและมันจะเครียดอะครับ แต่ถ้ารู้โดยไม่เจตนามันจะเบาสบายอะครับ สาธุครับ
คนอื่นๆก็คล้ายๆกันนะเพราะว่าไม่ว่าใครทั้งหมดอ่ะ พอคิดจะปฏิบัติเนี่ยมันก็ใส่เจตนาหมดแล้วแหละ แต่ใหม่ๆเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าเจตนาเพราะว่า มันเอาเจตนาเป็นเครื่องนำทางไปก่อน แต่เมื่อมีคนมาชี้บอกก็จะเข้าใจได้ว่า มีตัวปฏิบัติแล้วมีเราปฏิบัติแล้ว มีตัวผู้เจตนาแล้ว แต่ขณะที่รู้ว่ามีเจตนานั่นแหละไอ้รู้นั่นแหละเป็นรู้ที่ไม่เจตนาเป็นรู้ที่หลุดพ้นไปจากเจตนา เนาะแต่ว่าภาคการปฏิบัติก็ทำแบบอย่างเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันเข้าใจแล้วมันแยกเป็นแล้วว่าอะไรเจตนาอะไรไม่เจตนา แล้วลองสังเกตดีถ้าเจตนานานๆเนี่ยมันจะหนักอึ้งเลยมันจะหนักนะ ทีนี้ถ้ารู้ว่ามันผิดหนทางนี้ผิด ก็เลิกกระทำเสีย เลิกคือไม่เจตนาแบบทำให้ต้องเกิดทุกข์เกิดโทษแล้วอันนี้มันเป็นทางสุดโต่งก็ได้ รวมถึงอันนี้เมื่อกี้ที่คุยเนาะเรื่องการรู้ลมเนาะ การรู้อย่างอื่นก็เหมือนกันเนี่ยมันจะตั้งรู้จะมีเจตนารู้จงใจรู้พยายามจะรู้พวกเนี้ย หนักทั้งหมดเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรหนักก็เพื่อให้รู้ว่ามันหนัก ต่อไปก็จะได้เข็ดหลาบว่าอ๋ออันนี้มันเป็นหนทางที่ผิด แล้วก็จะได้เลิกเจตนาเสียแล้วก็อยู่อย่างปกติธรรมดาธรรมชาติ อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวก็จะรู้เองได้อย่างไม่เจตนา ก็ศึกษาเรียนรู้ไปนะอันนี้ที่หลวงพ่อพูดก็เหมือนกับว่าพูดให้ฟัง แต่การสังเกตจริงๆมันก็ต้องเป็นปัจจตังเป็นประสบการณ์ซึ่ง ค่อยๆ พิจารณาดูอะไรต่างๆเหมือนหัดขี่จักรยานน่ะนะขี่จักรยานเนี่ยล้มบ้างได้บ้างล้มบ้างได้บ้างแต่ต่อไป ผู้หัดขับมันก็จะรู้เองว่ายังไงยังไงที่จะไม่ล้มหรือล้มแล้วทำยังไงไม่ให้เจ็บอะไรเนี่ยก็เป็น ประสบการณ์ไป เนาะฟังเนาะธรรมะเนี่ยยังอาศัยการฟังเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ฟังเนี่ย ปัญญาที่จะไปปฏิบัติให้ถูกต้องเนี่ยมันก็ไม่รู้จะมาจากไหน ก็ต้องอาศัยฟังนะฟังกับใครก็ได้ที่เราดูแล้วว่าคือฟังแล้วก็พิจารณาด้วยอะเนาะไม่ใช่ว่าเชื่อทุกอย่าง เช่นเราฟังแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันเก็ตมากมันโดนใจนะ ก็เอาสิ่งที่โดนใจเนี่ยไปลองฝึกไปลองนั่นดูนะ ถ้ามันเห็นทางว่าเอ้ยฝึกแบบนี้ มันพ้นทุกข์ได้จริงพ้นทุกข์ได้จริงคือถ้าสิ่งที่หลวงพ่อพูดใช่ไหมอะไรคือทุกข์อะไรที่มันไม่ทุกข์เลยเนี่ย มันเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างเนี้ยก็เอาตรงนั้นเนี่ยเป็นเครื่องดำเนินไป แต่ถ้า บางอย่างเราฟังแล้ว มันไม่เข้าใจหรือว่าฟังแล้วไปปฏิบัติลองแล้วปรากฏว่ามันหนักกว่าเก่า อันนั้นก็ค่อยๆไปพิจารณาดู นะแต่ที่สำคัญก็คืออย่าฟังอย่างเดียวฟังแล้วก็ต้องไป ถ้าหลวงพ่อคำเขียนท่านบอกว่าต้องไปทำ นะไปทำ คำว่าทำเนี่ยก็คือ อย่าฟังแล้วทิ้งอ่ะคือฟังแล้วก็คือไปเรียนรู้ไปสังเกตไปลองไปทดลองนะแล้วก็จะเข้าใจได้เองนะใครทำก็คนนั้นก็จะเห็นเองเข้าใจเองนะ แล้วก็มันก็เดี๋ยวค่อย เกิดสติสมาธิปัญญาแล้วก็จะเข้าใจในที่สุด แล้วก็ตัวอย่างที่หลวงพ่อยกตัวอย่างไปแบบเข้าๆอ่ะนะเป็นแค่ตัวอย่างก็ลองไปฝึกดู โดยเฉพาะการรู้ตัวเราเนี่ยกลับมารู้ตัวเรานี่แหละคือทางที่ถูกต้องที่สุด แต่ถ้าเรารู้สิ่งที่อยู่นอกตัว ต่อให้รู้มากมายขนาดไหนมันก็ไม่ใช่ทางเพื่อออกจากทุกข์ แต่มันเป็นทางแบบก็เรียกว่าเป็นโลกโลกเป็นความรู้แบบโลก แต่รู้พ้นทุกข์ต้องกลับมารู้ตัวเรารู้ตัวเอง แล้วรู้นี่แหละ สภาพที่เป็นธรรมะรู้ที่เป็นบริสุทธิ์ที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์ รู้แล้วไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาไม่มีอุปทานจึงเป็นรู้ที่หลุดพ้น หลวงพ่อก็คงฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้